ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Takeshi มีคำตอบนะครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันเห็นถามเข้ามาว่า เอ่อทำไมเวลาผมใช้ Pulse หรือคนอื่นใช้ Pulse แล้วผมชอบก้มหน้า เออ แปลกว่ะ คือแบบคนไม่ค่อยทำกันมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเป็นแค่ผมคนเดียวที่ทำ คืออย่างนี้ครับ เวลาเรา pulse เนี่ย คือเรา pulse เพื่อให้เราเห็นศัตรูถูกป่ะ แล้วถ้าแบบถ้ามันอยู่ในที่โล่งอย่างเงี้ย เนี่ยเรามองไปอย่างเงี้ยคือ field of vision มันเราเห็นอะ อ่า เวลาเรา pulse ปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่ามันคือตัวอะไร เพราะว่ามันมีโลโก้บนหัวถูกไหม อ่า ทีเนี้ยสาเหตุที่เวลาผมเวลาใคร pulse ก็ตามทีแต่แล้วผมจะดูว่า shotgun มาหรือยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ย มาทางไหนอะไรเงี้ย ผมจะ pulse เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน field of vision ทุกครั้งไง แล้วอยากรู้ด้วยว่าฝั่งมาฝั่งไหนซ้ายขวาหน้าหลัง A B select start เราก็ต้องรู้ถูกป่ะ เพราะเราได้บอกเพื่อนได้ ก็เวลา pulse ปุ๊บผมจะก้มหน้า ปุ๊บ อย่างเงี้ย เพราะมันทำให้ว่า field vision เราไม่เห็นแล้ว แล้วพอเวลาเรา pulse เนี่ยทุกอย่างอ่ะมันจะอยู่บนรอบจอเราหมดเลย ตรงขอบจอเราหมดเลย เราจะเห็นเป็นโลโก้เลยว่าเป็นตัวอะไร แล้วถ้ามันอยู่ฝั่งบนของจออย่างเงี้ย ก็แสดงว่าอยู่ข้างหน้า ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายก็ซ้าย ขวาก็ขวา ถ้าอยู่ข้างล่างจอก็แสดงว่าศัตรูอยู่ข้างหลัง นะครับ ก็คือใช้กับ เอ็น พี ซี นั่นแหละ อืม ก็เดี๋ยวไปลองทดสอบดู เดี๋ยวทำให้ดู ก็เปิด Rush in Consolate Normal นะครับ ส่วนใหญ่คนคนไม่ค่อยทำอย่างเงี้ย นั่งแปะปุ๊บ เรากด pulse ปุ๊บ ไอตัวใน field เห็นไหม ฝั่งขวามือมันไม่ขึ้นว่ามันคือตัวอะไร แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันตัวอะไร ฝั่งซ้าย ไม่มีตัวฝั่งซ้ายเหรอ โอเค เนี่ย เราก็ทำอย่างเงี้ย เราก้มหน้าจอลงมา เนี่ย เราก็เห็นแล้ว ไอ้บั้งอย่างเงี้ย ก็คือตัวทหารธรรมดา ถ้าเป็นบั้งแบบไอ้เป็นตัวสายฟ้าก็คือเป็นตัว shotgun ก็รู้จักกันอยู่แล้ว แต่คือการทำอย่างเงี้ยทำให้เรามองเห็นได้เร็วว่า ศัตรูเป็นตัวอะไรและอยู่ที่ตรงไหน โดยการที่คนหนึ่งในกลุ่ม pulse ปุ๊บก้มหน้า ที่เหลือก้มหน้า เราจะรู้เลยมันวิ่งมาจากทางไหน นะครับ พอเราพอเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกที คือมันมีสองเช็คคือแค่ก้มหน้าเราก็รู้แล้วมาจากไหน หรือว่า เรา pulse ปุ๊บ ก้มหน้าแล้วเงยขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย เราก็เห็นแป๊บหนึ่งว่าตัวอะไร ใช่ไหมครับ นั่นแหละ ก็ทริคง่ายๆเกี่ยวกับ pulse นะฮะ ที่ที่ที่ใช้อยู่ทำให้เรา สามารถ spot ศัตรูได้เร็ว โดยที่ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ไม่ต้องมานั่งงงว่าแบบ มันคือตัวอะไรมาทางไหน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆ แค่นี้แหละ เห็นถามกันเยอะว่าทำไมก้มหน้า <laughs> เวลาเวลาเวลาคนอื่น pulse อาจจะลองกับ shotgun ลองกับ shotgun ไม่ทันหรอก ไม่ทันแล้วมันวิ่งมาแล้ว โอเค เดี๋ยวไว้มาทำให้ดูใหม่ นะครับ มีอะไรเดี๋ยวมีคำถามอะไรก็ ส่งมาได้คุยกันได้ครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วมีถามมาเดี๋ยวก็มาตอบกันในนี้ เนี่ยฮะอยู่นอกหน้าจอ แหม บางเดี๋ยวสองตัว นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ เอ่อไม่มีอะไรมากเนาะครับผม ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ